สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ วันนี้โค้ชมาคลาสช้อปปิ้งผู้ชายนะที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็วันนี้มีนักเรียนสุดหล่อของโค้ชคุณเอมนะคะคุณเอมแนะนำตัวนิดนึง
ครับสวัสดีครับชื่อเอมครับผม
นะคะ วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันเดี๋ยวให้คุณเอมเล่านิดนึงว่าวันนี้ในแง่ของการช้อปปิ้งเนี่ยคุณเอมได้อะไรบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับเวลาที่เราได้ลองชุดต่างๆค่ะ
ครับก็รู้สึกดีครับคือโดยปกติคืออย่างผู้ชายเราทั่วๆไปเราก็รู้สึกอยากดูดีอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็เวลาเห็นคนที่แต่งตัวดีเนี่ยเราก็อยากจะดูดีแบบเขาแต่ว่าพอถึงเวลาที่เราเข้าร้าน ซื้อเสื้อผ้าจริงๆเนี่ยเราก็จะมักจะไปหยิบเสื้อผ้าแบบเดิมๆสีเดิมๆด้วยความเคยชินของเราแต่วันเนี้ยพอได้เรียนกับโค้ชวีณาก็ได้ลองสีลองแบบที่ปกติไม่เคยคิดว่าจะหยิบมาใส่เลยก็ทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วการแต่งตัวเนี่ยมัน สนุกมากนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์กับตัวเราด้วยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณเอมลองฝากนิดนึงว่าโค้ชเชื่อว่ามีหลาย ๆ หนุ่มที่ดูวิดีโอนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะมาหรือไม่มานะคะสำหรับคนที่อยากแต่งตัวและยังไม่กล้าที่จะมาคุณเอมฝากเขานิดนึงค่ะ
ครับก็คือจริงๆแล้วอะการแต่งตัวเนี่ยอาจจะ ถ้ามองผ่านๆอาจจะดูว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญมากแต่จริงๆเนี่ยถ้าจะมองให้ดีอะเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราดูดีเนี่ยเราก็จะดึงดูดผู้คนดึงดูดโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราได้นะครับซึ่งอาจจะทำให้ชีวิตเราของเราดีขึ้นได้ก็อยากให้ เข้ามา ใช้โอกาสตรงเนี้ยครับเข้ามาศึกษาดูว่าการแต่งตัวของเราเนี่ยถ้าเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะดีขึ้นได้ยังไงบ้างครับแล้วจะเป็นประโยชน์ไปกับเราได้ยังไงบ้างครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะคุณเอมแล้วก็ลองดูนะคะลุคหนุ่มหล่อแล้วกำลังจะปั้นหนุ่มหล่อเข้าสู่ตลาดเมืองไทยกับคลาสช้อปปิ้งรอบหน้า ผู้ชายเราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย